เจ้าสิมึงซ่องไหน
เดี๋ยวอาจารย์ได้โทรศัพท์ใหม่บ่ โอ้
เปิดขึ้นพร้อมกันเลย
ครับผมโอ้ย
ผู้ใดลงก่อน
ได้โทรศัพท์ใหม่
เที่ยงจังมาหน้างาน ซั่วอีหลี เขาเฮ็ดพร้อมสิแล้ว
คือมีขากันส่งกันสั่นดีแท้เนาะ แต่ละผู้แต่ละคน โอ้
เสี่ยเบียร์
มีสู่คนครับ มีแต่ผมนะ บ่มีนำเพิ่น
อันนี้ก็เป็นช่องปอนรถไถเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อันนี้ก็ตอต้อมรถไถครับ
ปอนรถไถอีก
ฮะ ห้วย ที่ไหนต้องเดี๋ยวผู้เดียว
ไถอยู่ครับ ปอนรถไถอย่างเดียวเลย
โอ้
อันนั้นเด้ เกม 3 วิ
เกม 1,500 ครับ
ไปจังไหนมาจังไหนกับพ่อใหญ่นี่
มาเบิ่งรถครับผม เบิ่งรถคือเก่าหั่นล่ะ โอ้ ใกล้บ้าน อายุไกลก็บ่มา
อยู่ไกลก็ไปคือเก่าแม่นบ่
ผมมาหาเพิ่นนะพี่น้องเด้อ ก็เลย
อบอุ่นขนาดนี้
มาเลยมาหากันจักหน่อยนะ ซ้ำนัดกันไว้นะครับ เพราะว่าทุกคน
ฮอดไสฮอดพุ่นบ่
เพราะว่าเป็นปอนรถไถ
เอาเสา แม่ขนมเบียร์แดงนะพี่น้องเหมา
เบียร์
12,000 มา เป็นอิหยังคือถือจะรอจะได้เอาถามเลย
ถือไปเสร็จแล้ว
ฮะ
ถือไปเสร็จแล้ว
ของฝากที่ไส
ฮะ
มันต้องถาม
แทนที่เจ้าของรถตัวสิซื้อมาให้ผู้ไทยกินข้าว เว้าจนปากเปียกปากโปอยู่นี่ สิมากิน
ได้พี่แล่นมาแนวใดเย็น
ก็ว่าสิมากินนำเจ้าของรถ ก็ว่าให้ซื้อเอ็มร้อย เอ็มร้อย
โอ้ย
สิมาถามกินนำผู้ไทยจังใด
หายืมเขาอีก มาลงทุนอิหยังเนาะ
มาถ่ายให้ก็ดีละ ตัวมันคนฮู้จัก ตัวสิมาถามกินนำผู้ไทยมันบ่ได้เด้
โอ้ย
เป็นบ้าซั่นบ่
เดี๋ยวมาหาเว้าแนวนี้ได้ ไปขับรถหน่อยนะ
มา เอามา เอามา
ไป สิครับ ขับหน่อยนะ
ได้
ไหน เวทม่วง เวทเขียวน่ะ
เวทเขียวเลย
เอา ใส่สปริงกาบาน่าอยู่บ่ ใส่สปริงกาบาน่าอยู่บ่
ใส่อยู่ เอา เดี๋ยวจะเหยียบแฮงนะเด้อ
รอบตัดเด้อ รอบตัด
เฮ็ดเสื้อให้ดีกว่าสิเอาไปถ่ายลงเสื้องาม
โอ้
เราส่งมาให้ข่อย
นะครับ แต่หากเจอกันก็ประมาณนี้นะครับ
ไป ไปครับ บ่ได้แน่อาจารย์
อย่าจ้างเซาได้
อย่าเฮ็ดแฮงเลยติ
บ่แฮง เหยียบจำคันเร่งก็พอ
โอ้ย จังมาเนี่ยได้พี่น้อง แต่โคบๆ นี่จังถือเมืองสอง
หลงทางมา เสี่ยเบียร์เพิ่นพาบูมานี่ว่า
ใส่บูมานี่อยู่
บูมาทางไหนมา
นี่บูมานี่ ตัวถอยขึ้นก็ได้อยู่ ว่ามันอยู่ไกล
เนี่ย เสียนี้ไปซอยเพื่อนหัวหน้าเพื่อนบ่ ฮะ
รับมาจักบาทเนี่ย ฮะ
ซ่าบ่ โอ้ย มันซ่าว่าซั่น
ซ่าอีก
ไป ไป ไปสิ หาเอ็มร้อย เอ็มร้อยมากินเจ้าของรถนั่น หมู่มาถ่ายให้มันดีสิตาย
ได้
โอ้ย ดีตัวหมู่มาเล่นนำนี่
มาแนวไหนก็อย่างนี้
มายืมเงินเบิดเงินใส่
โอ้ย
แต่นี่เพิ่นมายังหัน
ไปก็
เพิ่นมายังหัน
ยัง โอ้ 12,000 12,000
อ๋อ 12,000
1,500 ไปบ่ 1,500
โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น
ไปบ่ ไปบ่ มื้อแลง
ไปไหนบาด
ไอ้กล้องที่ผู้ไทยเพิ่นเนาะ
เฮ็ดแนวไหนกูเนี่ย บ่เข้าใจหน้างานอยู่นี่
คือจั่งมาเฮ็ดใส่กัน
เฮ็ดใส่กันไปให้หน้า
เฮ็ดแนวใด
สิเฮ็ดนำเพิ่นล่ะ
บ่จัก หนีกัน โอ้ มดแดงกัดคอ
เห็นบ่ เฮ็ดซื่อ
หยัง มาสวยๆ พี่น้อง ไปหาเลาะบายนมผู้สาวมันก็มาคือ <laughs> ซั่วอีหลีบัด
ลูกพี่ลงไปแดงเพิ่นก็มานะครับ
ตั๋วเมียว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ที่แท้บ่แม่นเด้พี่น้อง ไปหาเลาะเล่น ปานนี้เพิ่นก็สิมาฮอด <coughs> โอ้ ฮ้อนเอา 90 หน้าแหล่หน้าดำหมดละ
เอา 90 ก็มี
ให้ขับเลยเด้อ ถ่ายให้แน่สิครับ ม่วนนั้นก็สูสีตั๊ว เฮ็ดใส่กันก็สิได้อยู่นะ
บ่ ทำไหนจะคน
โอ้
ตัวนั้นบ่ได้ได้ ยังสิว่า
คนก่อนก็ได้ตั๊ว คนก่อนก็ได้ตั๊ว มาถ้าไปแนวอื่นเขาให้จ่ายก่อนได้
นี่แหละพี่น้อง มาฮอดบ่มีของฝากก็ต้องไล่ค่าขับรถให้ครับ ดีกว่ามาเปล่าประโยชน์ <laughs> เอ้า ระดับอาจารย์ลืมวิชา 85 แล้วบ่ ก็ได้ 88 มาลืมวิชา 85 แล้วบ่ ถือโทรศัพท์ทีละสองเครื่องครับ ของอาจารย์เครื่องหนึ่ง ของผมเครื่องหนึ่ง โทรศัพท์ใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ซื้อมาหมื่นกว่าบาทครับ โอ้ย เออ เฮ็ดไป เฮ็ดไป เห็นกล้องแนวอะไร เอามันแล้วเด้อ เอามันแล้วเด้อนะให้นี่ งานไอ้หนุ่มเบสแดงเหมือนครับ ทางอำเภอม่วง 30 นะครับ ใกล้เขตอำเภอม่วงติดกันเลยครับ ติดกันกับตัวอำเภอเลยครับผม เหมาไว้ 12,000 มาครับ เฒ่าแก่เพิ่นเหมาไว้ก็เลยได้มาเฮ็ดนำกัน หลังจากเฮ็ดงานป่าแล้ว 33,000 ครับ เออ เฮ็ด เฮ็ด ที่ว่ามาเฮ็ด เอา เอาอีกที โอ้ย เฮ็ดไปแล้ว มันให้หูหนูนะอาจารย์ เบาได้เบาเบาไปเบา โอ้ใครเนี่ยนี่มาดูๆเด้อ มีคนขับรถให้ มือรุ่นมาอีกมือรุ่นมาอีก โอ้ยมันก็บ่ได้แล้วรถมาแห้งคือรถเจ้าเนาะ นั่นเกียร์สามบ่ได้ดอกแต่ว่าส้นกันได้อยู่ อ้าวเฮ็ดไปแล้วบาดนี้เฮ็ดไปแล้ว เออเฮ็ดไป เอ้ามันสิได้จ้างเซาขับแล้วเนี่ยนี่ โอ้ย เอาเฮ็ดไป แล้วอยู่งานเพิ่นมื้อนี้ โอ้ย มันสิได้จ้างเซาขับแล้วเนี่ยนี่ เจ๊งครับแล้วนี่เจ๊ง เอา เออ ไปงานออกดี เออเอา โอ้ยอึ้งหลายไปเพิ่นนี่ โอ้ย ไป เออ เอาเฮ็ดเอาอาจารย์เฮ็ดเอา บ่มีเบิดครับ จัดเข้าไป เออ เออ โอ้ย โอ้ย ไปไปไป เมือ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  คันสิขับแล้วนี่ เซาเซาเซา เอาโทรศัพท์นี่
ห่างเบิดแล้วรถเขานั่น
ขับดีๆ ก็ได้อยู่ดอก มันใส่ เขาใส่ เขาใส่ คันขับดี เขาเฮ็ดเนี่ย เขาให้ลง
เจ้านั้นก็ซีได้อยู่บ่
ได้ มัน
โอ้ แต่ขับดี เขาให้ เขาสิใส่ดูแม่นบ่
แม่น เฮาก็เฮ็ดคือรถ
ต้องขับจังซี่เห็นบ่ เขาจะไล่ลง
แม่น
เขาก็ได้ย่องไงว่าใครก็บ่มาอยู่ดอก มีผู้ขับให้ว่า
เขาบอกให้ลงเองแน่นี่
จ้างเขาขับเลย
บ่ได้ดอก รถสิบ่ยัง
ห่างถิ่มนี่
ห่างอีหลี
ส่งไว้พันระเบิดอยู่
มันให้ลงหูหนูหมดแล้ว
เออ
โอ้ คลิปนี้สงสัยดราม่าสิหลายเติบ ซุ่มบ้าเอ้ย ไอ้หยังก็ ไอ้โง่
โอ้ มัน
แบบนี้เหรอ เข้ามาเลย
บ่ได้เด้ เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวได้ยินข่าวว่าไปตำกระพงกระไพว่าย่านรถพังรถเพ
โอ้ย คันย่านพังจะไปตำบ่พอ
โอ้ย เดี๋ยวก็พัง เอาพี่น้อง
เมียไผเมียมันพี่น้องเอ้ย ขับบ่เป็นนะครับผม คอนโทรลก็ย่าน
คอนเทนต์พิเศษนะ
คอนโทรลก็ย่าน มันแม่นหำพระอยู่วัด <laughs> เอาพี่น้อง เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยูทูบเบอร์ 88 ช่องนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ